สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางอาจารย์เปรมชัยดวงเฮงว่าซั่น10หน่วยข้างเทิงเนาะพี่น้อง4ตัวมาตัวเนาะจ้า4ตัวมาได้1ถึง2ตัวเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเข้า1เนาะจ้างวดนี้10หน่วยบน7036มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางได้สำหรับแนวทาง10หน่วยบนแอดเปรมชัยดวงเฮงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างตัวเดียวแคนๆของแอดวิรัตเนาะค่ะเด่นล่างงวดนี้แอดวิรัตเด่นอยู่ที่9งวดที่แล้วเด่น4ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางใดสำหรับผู้ใดมักแนวทาง เด่นล่าง แอด วิรัตเนาะค่ะเนาะมากระจวดจ้าน้ำเพิ่นใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องสรุปล่างว่าซั่นอันข้างล่างเป็นของงวดที่แล้วเด้อออกตกกลับแต่อันทางเทิงนี่เป็นแนวทางงวดวันที่1ตุลาเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสรุปล่าง70 80 71 81 79และ89พี่น้องมักตัวใดก็พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบ่เบิ่งพี่น้องคะ เป็นแนวทางบนสูตร1และสูตร2ว่าซั่น งวดที่แล้วบนสูตร1ให้5กับ8มา8เนาะจ้ะสูตร2ให้4กับ8มา8เนาะจ้ะงวดนี้สูตร1บนให้6กับ9เนาะจ้ะระหว่าง6กับ9ตัวใดสิมาและสูตร2 4กับ8มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางนำเพิ่นกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าวิ่งบนตัวเดียวว่าสั่นวิ่งบนตัวเดียวอยู่ที่6งวดที่แล้วอยู่1มา1 2เนาะจ้ะงวดนี้6บนวิเลขยายไพ่คือมาแห้งเทพี่น้องระหว่าง6กับ8 6มาแห้งก็8เนาะพี่น้องเนาะ ระหว่าง6กับ8 6มาแรงกว่า ต่อไปเลยจ้า6มาแห้งก็8อันนี้เด่นบนเดินดีครับประสันงวดที่แล้ว016มา1เนาะจ้างวดนี้561ติด6อีกแล้วพี่น้องผู้ใดมากระจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขกำลังวันซังคนขี่ตั๋วเนาะ สั่งเลขกำลังวันอาทิตย์ซังคนขี่ตั๋วพี่น้องจ้าแคปหน้าจอเลยจ้าเลขกำลังวันซังคนขี่ตั๋วเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเอาแนวทาง พี่ต้อยแอดประกายแอดสอนว่าสั่นพี่น้อง ชุดกันบนว่าสั่นพี่น้องมาจับมัดกับแนวทางของแอดกัปตันได้3ตัวบนพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะได้3ตัวเทิงตรงๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ รวมเลขเด็ดว่าสั่นพี่น้องเอาคิดจารณา อันนี้เพิ่นที่เขียนว่า ชุดร่วมเลขเด็ดเนาะพี่น้องเนาะซื้อเพิ่นอ่านเอาเองโลดพี่น้องยายไผอ่านบ่ออกว่าซั่นยายไผคือเว้านักเลงเอาบ่ได้เว้านักเลงเนาะพี่น้องอ่านบ่ออกอีหลีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดโอว่าซั่นอาจารย์โอเพิ่นบอกว่าเด่นบนอยู่ที่148มักตัวใด จวดจานน้ำเพิ่นได้โลดว่าซั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มา10หน่วยบนหลักหน่วยอยู่ที่7หลัก10อยู่ที่5 6 7ว่าซั่น57 67และ77พี่น้อง จวดจาดได้ค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางเพิ่นบอกว่า สูตรบนเดินดีกับแนวทางอีก10บนเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าชนกันอยู่ที่1 2สูตร1บนว่าซั่นพี่น้องเอาผู้ใดมักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นได้เมื่อคืนยายไพ่ฝันว่าลูกสาวยายไพ่ตายว่าซั่นพี่น้องยายไพ่ไห้นำเพิ่นว่าซั่นสิออกเลขอาจสิออกเลขอายุลูกสาวหรือว่าสิออกเลขอายุเจ้าของพี่น้องอายุเจ้าของก็ออกเลยแต่ข้างเทิงยังพันมาได้พี่น้องลูกสาวอายุ26ปีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะว่าจังใดก็จวดจ้าน้ำเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับขาดล่างแอดญาธิปงวดที่แล้วดับ5ล่างออก4 6เนาะจ้ะงวดนี้ดับ4ล่างว่าสั่นเอาพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะสำหรับแนวทางพี่ปุ้ยมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะอีกจักมือ2มือเดี๋ยวยายไพ่ลงให้เนาะค่ะเดี๋ยวยายไพ่ขอเขียนของเพิ่นแป๊บนึงลำเลียงเลขแป๊บนึงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาบ่หลายพี่น้องฟันมาไม่ฟันเน้นๆตัวเดียวนั่นล่ะพี่น้องเนาะของพี่ปุ้ยข้างล่างฟันมาเน้นๆตัวเดียวอีกแล้วพี่น้องวิ่งบนเพิ่นกับเข่าได้พี่น้องวิ่งบนงวดที่แล้วเพิ่นส้นกับยายไพ่แต่ว่างวดนี้บ่ส้นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสุดปังว่าซั่นพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า วันที่1เนี่ยเด่นที่สุดคือหาว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางแอดปูเนาะจ้างวดนี้แอดปูบอกว่าเด่นที่สุดคือ5ว่าซั่นหาหลัก10พี่น้องเพิ่นเฮ็ดไว้จังซี่เนาะสำหรับผู้ใดวิ่งบนตัวเดียวแอดปูเนาะค่ะหาว่าซั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดมายมแดงแอดมายมมองแดงว่างวดนี้ฟัน6นั่นฟันตัวเดียวกันเลยแล้วเพิ่นบอกว่า61 62 69เน้น60 560 960 960นี่บ้านเลขที่ยายไพ่เลยได้พี่น้อง960เนาะค่ะบ้านเลขที่ยายไพ่เลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่า60เป็นบ้านงวดที่แล้ว60อันถ้างวดนี้ไม่อันพี่น้องจ้าจวดจาดเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งล่างตัวเดียววสันงวดที่แล้ววิ่ง4มา46งวดนี้เด่น3ล่างวสันพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบนแอ19งวดที่แล้ว10หน่วยบน ให้4หลุดวสันพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าให้3ให้3เนาะค่ะ ให้3เนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เป็นแนวทางของอัน แอดโชคเนาะค่ะ แอดโชคเนาะพี่น้องเนาะ แอดโชคเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าปักหลักหน่วยข้างเทิงว่าซั่นพี่น้องปักหลักหน่วยบนเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า015มาโตว่าซั่น015มาโตว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางอันนี้แคปหน้าจอเลยนะพี่น้อง2ตัวบนยังบ่ตัดแนวทางของอัน แนวทางของ อาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะ จวดจาดได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับใบนาดวสันพี่น้องจ้างวดที่แล้วดับพานได้วสันงวดนี้ดับ8ล่างวสันแนวทางเลขดับใบนาดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวสันพี่น้องเป็นแนวทางของบ้านนี้มีรักวสันเด่นบนเพิ่นเนาะจ้ะ9012มาโตวสันพี่น้องอันนี้แนวทางเด่นบนเพิ่นเนาะจ้ะมาดูเด่นล่างเพิ่นบันพี่น้องเด่นล่างเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะบ้านนี้มีรัก5 6 7มาตัววสันเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นในเลิศเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางวสันค่ะพี่น้องแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะแอดแพนแพนพารวยว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง แอดแพนแพนพารวยเพิ่นบอกว่าเลขตารางเพิ่นอยู่ที่0123เพิ่นเน้นอยู่ที่10 30 31 23 32เนาะจ้ะ013 231เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดแพนแพนพารวยพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มักกระไดกระจังจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขดับอาจารย์เบบี้จังว่าสันเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเลขดับอาจารย์เบบี้จังอะเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วดับ8ดับ8ออก46เนาะจ้ะดับล่างอย่างเดียวเฉพาะหลัก10เนาะจ้ะงวดนี้ดับ3ว่าสันพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเลขดับอาจารย์เบบี้จังเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเด้อจ้ะว่าจาใดที่ยายไพ่เว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพ่อ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า